เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วไป คุณเข้าไปอีกไปเหยียบหญ้าคุณตาน่ะ ถอยเลย มิ่ง ไปไหนลูกช้าง ลูกช้างไปไหนครับ ไป สวัสดีครับสวัสดีเช้าเช้าอากาศสดใส หลังฝนตกนะครับ โอ้โห ลูกช้าง อะไรครับพ่อ มาขึ้นไปไหนครับลมแห้งบ่ มาหลาลมมาแห้งเลยตัว ตกซื่อๆ โอ้ยมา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  เร็วเร็ว มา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  เร็ว มา ปอ เป่าขาตึงเลย ขาตึงไปไหน เฮ้ยมาดูไม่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  มิ่งมา เร็ว นั่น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  แตกแล้ว ไม่เล่นไม่เล่นมามามาเร็วมาเร็วดึงออกมา นั่นนะโอ้ยของเล่นเปิ้น เพื่อของเล่นลามาเชียงไว้ฮะพระอ้วน ของเล่นลาได้นี่ เอามาเอามาลูกออกมาเร็ว เอามามามา ไปตัวแล้วเจ้าจีนี่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเนาะ นั่นนั่นนั่น
นี่อีกโอ้ยขี้ต้มมามามา มาเร็วมาเร็ว
จะไปใส่อีกมามานี่มานี่
โอ้ย
มามาเบามาเลย
มา เร็ว
มาครับช่วยลานะครับผม ช่วยลาได้ ช่วยลาได้ เฮ้ยเพื่อนนี่ดื้อขนาดนั้นวะ ไปรักเดี๋ยวไปทั้งพี่กันขั้นหนึ่ง ไปทั้งพี่กันครับ <laughs> ดีขนาดนักเลย เออ <laughs> ครับ อะไรครับ อะไรหิวนมครับ <coughs> โอ้ยเสียงตด เสียงตดไหม คือเสียงขี่ข้าดาแต่วะ <coughs> อืม เพิ่น หิวนมเนี่ยเพิ่นเนาะโอ้อยากกินนมเขา เหนื่อยครับเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วต้องมากินแล้ว นี่ครับ วิ่งเหนื่อย เล่นเหนื่อยก็มากินวิ่งเหนื่อยก็มากินครับเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยเด็กตระกูลนี้ตัวจะป้อมๆเหมือนกันเลย อ่าเหมือนพี่จ่อยใช่ไหมครับผมตัวจะเหมือนกันคล้ายๆกันอ้วนๆป้อมๆเพราะว่า เล่นเสร็จก็มากินเล่นเสร็จก็มากินไง มันเป็นเฉพาะพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมมิ่ง พ่อก็ว่าไปทั่ว อะไรใหญ่เด้อครับอะไรใหญ่กว่าพี่จอยเด้ออะไรใหญ่กว่าพี่จอย อืมอันนั้นอะไรใหญ่กว่าพี่จอย เทียบกันมาครับอะไรใหญ่กว่า โอ้ย อะไรบ่ย่านผู้ใดได้ในย่านนี้เด้อ หลารับรองว่าหลาใหญ่กว่าแท้ๆครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พี่ดาวก็ยังอะไรใหญ่กว่าเลย พี่จอย <laughs> เอ้ยพี่น้องกันอาจจะตัวใหญ่เท่าอาจจะใหญ่เหมือนกันก็ได้มาเชื่อมาเชื่อ พี่จอยกับช่ำพี่ดาวนั่นแหละครับ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ประมาณนี้แหละเออ ไปแล้วไปแล้ว มาเด้อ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 พี่เด้อ มาไถแล้วเร็วมามามา มาไปนักมาไปนักเฮ้ยยกพี่แหละมาเร็ว มียังให้ลากินเอ็นลาไปนั่น ยังให้ลากินมาครับ เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นแล้ว <laughs> เจอได้ เจอได้ ไก่ละไก่ละ <laughs>
เอา เดี๋ยวลุง
อืม
สูงไหม สูง สูงครับน้ำ
<laughs> อ่า
ครับผม เก็บสูงครับครับ ครับผมครับ
เอาไหมเอาไหม
ครับครับก่อน
ป้อนกันป้อนกัน ป้อนลากันเลยครับ
เก็บสูง
ป้อนลากันเลยครับ
เอา
อืมนั่นน่ะเห็นแล้วนะ
เอา
ลาเมื่อยมือแล้ว
เก็บไปสูงเลยสูง
ลาเมื่อยมือแล้วครับ
สูงอีกเออ
ไม่เน่ไม่เน่ไม่เน่
เก็บสูง สูง สูงไหม
<laughs> เยอะหิวแล้วกินไก่แล้ว
เก็บสูง สูง
ไก่ดิบแล้ววันนี้นี่
สูงครับผม เก็บครับผม ครับผม
ครับไหม
เก็บก่อนเดี๋ยวสูง
อืมใช้จังไงดักไว้อะไรให้ป้าเป็นครับ
เก็บสูง สูง สูงมา สูงมาเก็บมาเก็บสูง สูงมาสูงมา สูงมาสูงมาพี่สูงมาพี่เออเออบอแมนเก็บสูงสูงไหม
น่ะ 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 <laughs>
สูง สูงอีก
ต้องเข้ามาเลยไปเลย
โอ้ย
ไปเลยเด้อ โอ้ยคันขนาดนั้นเพิ่นอื้อ อื้อ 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 คันคันเพาะคันคันแห้งครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อืม เออเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะ เออ อิสระเสรีครับอิสระครับนี่แหละครับ ช้างน้อยถ้าได้ปล่อยก็จะเป็นลักษณะนี้
มาลง
อืม นั่งนั่งยังยังนั่งถือต่อนะต่อยุ่งหลังอ่ะแหลมเป็ดเลยนะ
มาลง
ต่อยุ่งหลังแหลมเป็ดเลยนะ
เอาเพียบ เอาเพียบไว้ เอาเพียบเอาเพียบไปดิ
<laughs>
พับเพียบไปอะไร
เสียฟังกันดีเนาะ ไม่ว่าใครเลยมิ่งนี่ ชอบทำตามคำสั่งมากเลย ไม่ต้องเล่นเลยไปนู่นเลย ไม่เอา ไป
มามามา
ไปเลยนะ ไปใส่นั่นไปใส่ ไปใส่ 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 อ่าเออ เออ เออ ถึกใจหลายครับ เป่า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  ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ไปนู่นเลย ไปเลย เฮ้ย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 นู่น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  มาเร็ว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  มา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  เอ๊ะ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  เออ เออ โอ้ยเมื่อยละ ไปยังอีกไม่ต้องไปเลย มิ่ง ดูไปทำอะไรรถตะ มาเลยมาเลยมอไซค์เปล่า ฮะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วไป คุณเข้าไปอีกไปเหยียบหญ้าคุณตาน่ะ ถอยเลย มิ่ง โอ้โห ไปไหนลูกช้าง ลูกช้างไปไหนครับ ไป ไปเลยนะ ไปเลย เป็น โอ้ยคักขนาดเลย ไปเลยนะ อย่านะ ไป เมื่อน่ะ ไปไหมไปไหม ไปไหมไปไหมเฮ้ยไปไหม นี่พออ้วนนี่นะ อะไรไปเล่นในกับอะไร อะไรไปเล่นในกับอะไรยังดักห้ามมาตลอดเลยไปเลย ไปเลยลูกไปเลย ไปทั้งนี้ก็ลัดไปทั้งนั้นก็ลัด เอ้ยอ้วนนี่นะ จักบาทเฉพาะ น่ะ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 โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อาจารย์บ้า นี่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  นี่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  ไม่ไปไม่ไป มาเลย หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พายมิ่งมงคลด้วยครับ ขอบคุณพี่บัวบานขอบคุณพี่ดาวมงคลนะครับ ขอบพระคุณพ่อเสือพ่อสิงห์ด้วยนะครับผมพ่อเลี้ยงแม่วอนนะครับขอบคุณครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ